อลิสนี่สามารถยืนในตำแหน่งแครี่ได้นะครับ ฮีโร่ที่เรียกจะไม่สอดคล้องกับเลนมีโอกาสถูกผู้เล่นอื่นหักคะแนนผู้เล่น ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรบัฟ ไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ย โดนด่าเป็นขยะสังคมแน่เลยโอ้ใช่ไหมก่อน ใช่ไหมอ๋อใช่ไหม อ๋อใช่ไหมอ๋อใช่ไหมอ๋อใช่ไหม solo queue solo queue กูเหรอ solo queue อ่ะ ไอ้เหี้ยมึงตึก เฮ้ย เฮ้ย อย่าอย่าอย่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งไอ้มันติดคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่งมา ทอนมา มึงอะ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 นี่เอ้ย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 เอาไอ้อะไรจะไปไหนมึงจะไปไหน จะไปไหน เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยนี่ไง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 เฮ้ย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 ตีกูไม่เข้าตีกูไม่เข้าโอ้โห เจอกู จุ๊บกูวิ่งเลยอย่างนี้ นี่ไงนี่ไงมึง เจอกูไอ้สัตว์เจอกู กูชูไม่ได้กูชูไม่ได้กูชูไม่ได้คลิปกูเคลียร์คลิปกูเคลียร์คลิปกูเคลียร์คลิปเออจะได้แล้วจะได้แล้วจะกูตีกูดันไปเลย เออจะเยอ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 ะ